เอาสิพาเบิ่งงัวงามมื้อนี้ พาเบิ่งชมงัวงามอีกซื้องัวงามมา เบิ่งเบิ่งให้แหน่นี่ซอยเบิ่งให้แหน่พี่น้อง จักหลุบหรือกำไรนี่ซื้องัวตุ่มมานี่ ซื้องัวตุ่มมาสี่สิบนี่มาเบิ่งให้แหน่นี่ ราคาอยู่สี่สิบ มาส้มมาเบิ่งให้แหน่ด่างว่ามันหยังเอาโลดนี่ ส้มให้เบิ่งแหน่มันมันมันตีส้มเข้ามาให้แหน่นี่ ราคามันเป็นจั่งใดนี่ สูงร้อยสามสิบกว่านี่ ซื้อมาสี่สิบ
ร้อยสามสิบห้า
ไอ้
จำแล้วครับอีก
อยากให้รู้จักว่า อั่น ไผมีความรู้นะครับ ไผไผเคยเห็นเคยพ้อ ตุ่มมันสิเซาบ่นี่ ซื้อมาสี่สิบ
กินยาดีไม่มีปัญหา
กินหญ้าดีบ่มีปัญหาหรือไผอยากได้มาอยากได้ต่อก็มาว่าเอาเด้อ
สร้างน้ำท่วม
ซามน้ำท่วมสี่สิบ
ยาบ่มีแล้ว
สีนี่บ่มีตี สีเนี่ยแต่ตุ่ม
มีสิบ่ได้เรื่อง
ตั้งแต่ซื้อมาก็สี่สิบก็มาคุยกันเอานะว่าสิให้ให้ขายไปเท่าใด <laughs> เพราะว่าซื้อมาแล้วมาละสี่สิบ <laughs> งัวนี่ แม่สาวน้อย กำลังสิงามนี่ตุ่มมันเป็นจั่งใดคือตุ่มกะด้อกะเดี้ยแท้
แม่ม่านพร้อมคลอดเจ็ดสิบห้า
นั่นแม่ใหญ่เลาว่าแม่มานพร้อมออกนี่ แม่สาวลูกแรกนี่
โอ้อีแม่ม่านก็ว่าไป
นั่นล่ะอีอีตัวในนี่เจ็ดสิบห้าว่าซั้น
เจ็ดสิบห้า
ซี วาย
บ่เลยเว้ย
บ่ ลูกหยัง เค เอฟ บ่
หกแปดหกแปด
หกแปดบ่ ลูกหกแปดว่าซั้นเจ็ดหมื่นห้าว่าซั้น
ครบกำหนดคลอดวันที่สิบเอ็ด
ครบกำหนดคลอดวันที่สิบเอ็ดอย่าให้อยากกินน้องมาเด้อมื้ออื่นมื้อฮื้อมาเอาเลยนี่
นี่ก็วันที่นี่วันที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดตุลานี่
อิตาลีบ่ทันออก
ตุลามันออกว่าซั้น ตัวทางในนั่นเด้อเจ็ดสิบห้านั่น แม่สาวลูกแรก
ยึดยาแห้ง
น้ำก็ท่วม มามาเลือกเบิ่งเอานี่บักงามตัวนั้น
รถแต่โน่นบ้าน
ร้อยสี่สิบกว่าอุบลอุบล
เดี๋ยวที่สิบเดี๋ยวที่สิบบ่ถึงหัก
อุบลนี่ครับงัวอยู่อุบลนี่ทักเข้ามานี่ นี่แม่สาวน้อยตัวหนึ่งนี่ เขาเข้าฮอดบ่ได้สนนี่
ดูบักอัน
สี่สิบห้า
ดูบ่ยังกว่านี้
ซี วาย
บอกที่ไหว้
ลูก ซี วาย สี่สิบห้านี่มาเอาเนี่ยนี่ โอ้โหคุณดะ หนังหนา มาเอานี่เด้อครับอยู่อุบลเด้อเดี๋ยวสิถิ่มเบอร์โทรไปให้เด้อใครมักก็เลยก็มาเอานี่สี่สิบห้านี่สี่วายนี่บ่มีหอดหม้องจีขาแข็งบ่มีกินได้เบิดหญ้าเหยื่ออันเฟืองไหม
เฟื่องดี
เฟืองดีสี่สิบห้าอีตุ่มนี่สี่สิบบ่ได้
ค่าซื้อ
ราคาซื้อราคาซื้อมาสี่สิบเลยอีตุ่มนี่
เดี๋ยวว่ามาคุยเอาค่ะเดี๋ยวไปอยู่นั่ง
เออมาคุยเอามาคุยเอาสันหาจากไผจากไดไปต่อนี่ลูกตกลูกออกมางามแน่นอนแล้วนี่สีบ่มีตีบ่มีแป้วหยังจักอย่างแป้วตั้งแต่ตุ่มงัวน้ำท่วมมาเลือกมึงเอาพี่เดี๋ยวมาอยู่โน่นบ้านพี่บ่มีฮอดหม้องสิอยู่เอานี่นวลแม่สาวน้อยนี่สิบสองเดือนบ่นี่อ้นสิบสี่เดือนบ่นี่
เพราะว่าที่สามเดือนที่สี่เดือน
สิบสามเดือนบ่ซั่นลูกสี่ไว้นี่มาเอานี่สี่สิบห้านี่
โอ้ยพอถึงพ่อแม่ถึงเจ็ดแปดเดือน
บ่
โอ้ตัว
โอ้ ตัวนั้นตัวตัวอีตุ่มตัวจังแม่น
อีนั่นจังที่สามที่สี่เดือนอีนี่นั่นเขาก็แปดเดือนกว่า
อีอีตุ่มมันสิบสี่เดือนอีนี่แปดเดือนนี่แปดเดือนมาเอานี่สี่สิบห้านี่
เพราะว่าอีนี่มันนั่นเขาก็ยานมก็มานี่
เออพัทยานมนี่พวนพวนพวนเพิ่นม่วนเพิ่นเอาเท่านี้แหละครับเดี๋ยวสิจิ้มเบอร์โทรไปให้ไผมักตัวใดก็ทักเข้ามาครับสวัสดีครับ